แรนดอม การที่เขานิ่งเงียบกับคุณคือการปล่อยมือแบบสุภาพใช่หรือไม่ กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างาน ทำงานเยอะ มีอีโก้ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองทั้งต่อหน้าและลับหลัง นั่นแสดงว่าจะไม่อู้งาน ถ้าไม่จำเป็น ไม่ใช่ ก็คือไม่อู้งานนั่นแหละ แล้วพอมีวันหยุดก็อยากที่จะใช้เวลานั้นน่ะไปเที่ยว ในที่ที่ตัวเองอยากไป เออ แล้วเขาก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเขา พ่อแม่พี่น้องของเขา เขาไม่ค่อยได้มีเวลาพูดคุยกับคุณสักเท่าไหร่ เขามีความกังวลใจเบาๆเหมือนกัน ว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะทำให้ตัวคุณน่ะรู้สึกไม่ดีกับเขาอย่างแน่ เพราะโดยตัวเขาเองเขาก็รู้สึกแบบนั้น การคุยกับใครอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็เงียบใส่ เดี๋ยวก็มา แล้วก็เงียบใส่ แต่เขาก็บอกว่าตัวเขาอ่ะ มันเป็นแบบนี้แหละ บางคนก็รับได้ บางคนก็รับไม่ได้ แต่ส่วนมากจะรับไม่ได้ นั่นแสดงว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย เขาก็เจ็บ เขาก็จบ เพราะตัวเขาเป็นแบบนี้ไง เขาตอนนี้เป็นยังไงอ่ะ เขาแค่มีการที่ว่าอยู่กับตัวเองเยอะ ไม่ค่อยได้วุ่นวายอะไรกับใคร แต่ทีนี้มันขึ้นเดวิลกับเจ็ดดาบก็สามเหรียญก็ต้องบอกว่ามีคนคอยหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้กับเขา เข้ามาพูดคุยกับเขา แล้วก็พร้อมที่จะมีอะไรกับเขาด้วยความเต็มใจ แต่ตัวเขาเป็นอย่างไร ยื่นให้เขา เขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะเขาไม่ใช่คนแบบนั้น เขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และตัวเขาก็ไม่ได้มีสันดานแบบนั้นด้วยนะ เขาไม่เอาสิ่งพวกนั้น เขาถือว่ามันเป็นบาป มันเป็นกรรม สิ่งที่จะเกิดอย่างนี้ได้ก็คือจะต้องเป็นความรักเท่านั้น ความเงียบของเขาเท่ากับการปล่อยมือแบบสุภาพใช่หรือไม่ ไม่ใช่ แต่เป็นเพราะว่าตัวเขาเองมีหนี้สินเยอะ เขาจะต้องเอาเวลาไปทำมาหากินก่อน แต่สิ่งที่เขาอยากที่จะกลับมานั่นก็คือการมาพูดมาคุยกับคุณ การมาพบเจอคุณ คุยกันแบบนานๆเลยอะหรือว่าจะต้องใช้เวลากับคุณให้เป็นเรื่องเป็นราวในชีวิตต่อไปนะ มันเป็นแบบนั้น